ครับผมนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับเช้านี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับ มาอัปเดตนะครับ แปลงต้นกล้านะครับ สำหรับปีนี้นะครับ มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ เป็นข้าวดีข้าวดังทางยโสนะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ของอาจารย์ตุลางนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็น กข.6 ต้นเตี้ย น่าน 59 นะครับ เบอร์ 18 นะครับ ขอย้ำว่าเบอร์ 18 นะครับ ปีนี้มีสองสายพันธุ์นะครับ ให้พี่น้องได้เอาไปเฮ็ดแนวกันนะครับ สำหรับ กข.6 ต้นเตี้ย น่าน 59 และข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ครับ สำหรับปีนี้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ เพิ่มเข้ามาก็คือข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับ บ่รู้ว่าจะได้ดำหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล้าก็ถ้าเติมน้ำเข้าไปก็น่าจะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ดำแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือนะครับ น้ำยังไม่มีนะครับ พู้นครับ แปลงจะดำเพราะในไถหดอยู่ครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมแปลงที่จะดำนะครับ เนี่ยครับ ยังเอารถลงแล่นได้เสยอยู่นะครับ เป็นฮอยรถนะครับ ว่าในไถหดอยู่ครับ สำหรับวันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็น นี่ก็คือกองขี้ควายเผือกนะครับ ขอย้ำว่าควายเผือกนะครับ บ่แม่นควายดำนะครับ ใส่ขี้ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกไปเรียบร้อยนะครับ แต่ปัญหาคือน้ำยังไม่มีนะครับ บ่ได้ไถหดนะครับ หญ้าก็เริ่มแก่แน่แล้วครับ ตัดบ่ทันนะครับ ว่าจะเอาไว้ให้ลูกๆในคอกกินนะครับ สำหรับปีนี้ก็ช่างแล้งเหลือนะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ชาวไร่ชาวนา ชาวเกษตรกร เบิดสู่ทุกคนครับ รวมทั้งตัวผมเองนำนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ดำหรือบ่ดำนะครับ ก็ให้เวลาอีกเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเพิ่นบ่มาก็คงจะก้าวข้ามไปอีกปีหนึ่งนะครับ ครับ วิกฤตภัยแล้งนะครับ แปดสองหน บ่พอนะครับ เจอเอลนีโญอีกนะครับ จักเป็นแนวใดนะครับ เอลนีโญนินเยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือลีพ่อใหญ่เสียงนะครับ ลงไว้เฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ ฝนมาถืกประมาณสองเทื่อนี่แหละครับ แต่ว่าน้ำยังบ่ทันล่วงลีอยู่นะครับ ครับ ลีนะครับ ภูมิปัญญาคนโบราณนะครับ เอาไว้เป็นที่ระบายน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ สำหรับพี่น้องนาหว่านก็คงจะไคแน่นะครับ ส่วนผมดำเอานะครับ ครับ ยังอนุรักษ์และสืบสานประเพณีนะครับ ขนบธรรมเนียม วิถีการทำนาแบบโบราณนะครับ ครับ พี่น้องเพิ่นพุ้นแล้วครับ เพิ่นหว่านเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ พิกัดแถวนี้ก็เหลือผมผู้เดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับสองสายพันธุ์นะครับ กข.6 ต้นเตี้ย น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ขอย้ำว่าเบอร์ 18 นะครับ มันจะมีสองเบอร์ เบอร์ 17 กับ 18 นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อายุประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็ถ้าฝนมาหรือว่าเติมน้ำเข้าก็พร้อมดำนะครับ ตกมื้อเดียวกันนะครับ ตัวนั้นเป็นข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ก็ฝากพี่ตอนน้องนะครับ FC สายพันธุ์ข้าว นักปลูกข้าวนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ว่าปีนี้จะได้ดำหรือบ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ